บอกว่าเราจะสามารถวางฝาหม้อได้ในทุกไซส์วันนี้เราจะมาลองดู พี่ซื้ออันนี้มาลองที่วางฝาหม้อรอนานหน่อย แต่ว่าน่ารักมากทำจากพลาสติกตอนที่แกะออกมา เขาก็จะแบ่งเป็นชิ้นส่วนให้เรามาประกอบเอง ตรงนี้ก็จะมีที่ยึดให้ วิธีใช้ของเขาก็คือ เพียงแค่คุณเอาฝาหม้อวางไว้ตรงนี้ เพียงแค่นี้คุณจะสามารถวางฝาหม้อได้อย่างง่ายดายตรง tray ตรงนี้ให้เราวางพวกอุปกรณ์ทั้งหลาย พอเวลามันเลอะเราก็สามารถที่จะถอดออกไปแล้วก็ไปล้างได้อย่างง่ายดายด้วยอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่ามันสามารถที่จะดูดได้จริงหรือเปล่าเราก็กดโอ้ยนี่พี่ออกแรงจริงๆนะไม่ใช่ว่าทำมาเป็นแอคอะไรถ้าปกติพี่สามารถที่จะดูดได้ดี ถ้าเอาออกก็คือแค่กดปั๊บอย่างนี้มันก็สามารถเอาออกได้อย่างง่ายได้อันนี้เป็นไซส์เล็ก จะวางฝั่งนี้ก็ได้อะหรือว่าจะวางฝั่งนี้ก็ได้ไซส์เล็กผ่านไซส์กลาง ก็ไม่มีปัญหา ฝั่งนึงล่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่ติดไซส์ใหญ่สุดในบ้านพี่ ไม่มีปัญหา สมมุติว่าเราวางปุ๊บนะเราก็วางอันนี้น้องเขาจะตะมุตะมิมากเลยนะตัวถาดอะน่าจะได้แค่ไม่ตะหลิวก็กระบวยสักอันหนึ่งอะถ้าเราวางตะหลิวอาจจะมีตะเกียบอะวางไว้อีกอันหนึ่งอยากให้ดูมุมนี้มากเลยอะเนี้ยมันดูน่ารักเลยอะนี่สินะความสุขของคนทำอาหาร ไม่ได้เป็นของจำเป็นขนาดนั้น แต่นุบนิบทางจิตใจไหมมากฝากพิจารณาไปด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย